สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอน อรดี ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ วันนี้เราก็มีนัดนะคะ เรากำลังจะเดินทางไป สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแอนกสิกลับคนเดียวล่ะพี่น้อง บางบ่ได้บ่แม่นว่ากลับคนเดียวแอนนี่กลับกับทีมงานเพราะว่าทีมงานเนี่ยน้องบอสน้องจวงนะคะเอารถมาบ่แอนต้องนั่งรถกลับน้องๆแล้วคือน้องออกล่วงหน้าไปตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะแต่ว่า เนี่ยมื้อนี้ก็คือ <laughs> มี ความขอร้องและความช่วยเหลือนะคะก็คือไอ้วัฒน์ ศิวดลนะคะพระเอกของเฮาอยากบ่เคยนั่งเครื่องบินก็เลยแบบว่าบ่เป็นหยังนั่งบ่ลองนั่งเบิ่งบ่เดี๋ยวจะพาไปจังซี่นะก็เลยอาสานะคะเป็นผู้นำเป็นไกด์เพื่อที่จะพาอ้ายนั่งเครื่องบินกลับนะคะกลับขอนแก่น ลงขอนแก่นแล้วก็เพิ่นก็สิต่อรถไปบ้านเพิ่นว่ะ แต่ว่าน่าสิได้บ่ได้กลับมื้อนี้ดอกเพราะมันค่ำพอดีวันนี้เราขึ้นเครื่อง 18 นาฬิกานะคะแต่ว่าเราเช็คอินแล้วเรียบร้อยก็คือเราไม่ได้มีของโหลดใดๆทั้งสิ้น ก็เลยอาจจะ บ่ได้มีอิหยังมากมายนะคะที่นี่ขั้นตอนในสนามบินมันอาจจะถ่ายอิหยังหลายบ่ได้อะพี่น้องแต่ว่า ก็สิแบบเดี๋ยวช่วงที่มันถ่ายได้ก็สิพยายามถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ไอ้วัดเด้อ แอนนำนะคะตอนนี้อาจจะใช้เวลาไปถึงสนามบินประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะก็รถก็มีเยอะเหมือนกัน อยู่เทิงๆแล้วพี่น้อง กำลังจะลง ดอนเมืองแล้วนะคะ ไอ้วัดอยู่ไสอยู่เนี่ย หอดไปบุ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่สนามบินแล้วนะคะหอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก่อนที่จริงเขาเช็คอินแล้วล่ะมันก็สิมีตั๋วอยู่ ตั๋วเป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งเราก็แคปหน้าจอเอาไว้ในโทรศัพท์ยื่นให้เขาก็ได้แต่ว่า เพื่อเป็นการแนะนำ ไอ้วัดก็สิแบบไปปิ้นตั๋ว ไอ้วัดถ่ายวัดก่อนเพราะว่าเราอ่อน <laughs> เร็วมากประสนละวายแอนเรายังไม่ทันได้หอดนะคะแต่ว่ามีเวลาอยู่ เพราะว่าเราจะต้อง เข้าไปถึงเกตอ่ะก่อน 5:30 นะคะ แต่ว่าเกตไก่54มาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ
โอ้ย
ตื่นเต้นเตี๋ยเป็นสั้นเตี๋ย
ตื่น เออสั่นแหมเบิ่งทีหลังว่ามันเย็นบ่ได้ติมั้ง <laughs>
โอเคโอเค ผ่านมาแล้วพี่น้องเมื่อกี้ เอ็กซเรย์
<laughs> เอกสองรอบพี่น้องเอ้ย
เอ็กซเรย์กระเป๋าบาทนี่ ไอ้วัดอันข้าเจ้าก็เล่นบอกข้าเจ้าตรวจกระเป๋าเตะ
เออ
ตรวจกระเป๋าแล้ววันนี้
ขอเอกอีกรอบค่ะมีอะไร
ก็เลยอันผลสุดท้ายก็เลยได้เอาอันน้ำยาบ้วนปากครีมอาบน้ำแชมพู
อ่า แชมพู ทีม ทิ้งเลยนะครับนะอันเก็บไว้ใช้เลยก็ได้ครับก็เลยว่า
โอ้ย แทนที่เจ้าสิเอาไว้ดีชุดหนึ่งเจ้าไปยุบพุ่นเจ้าก็ไปซื้อใหม่ตัว
เอาอันคนบ่รู้ไง ครั้งแรก
แม่นบ่
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก
มาที่เพราะว่าเขาจะกลับมาอีกอยู่ไง
ครั้งแรกไง
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปเกตนะคะเกตหา14
ไปเกตขึ้นรถไทยนี่บ่
เกต
<laughs> คนละเกตบ่
ก็คืออันป้องขึ้นเคียงนี่ล่ะ
อ๋อ
มองขึ้นเคียงอันฟังนี่41ฮอด46คุณเฮาสิไป54บักไก่ หาลังเทียขั้นมาสาน่ะแอนแลนตลอดได้แถวนี้
บ่ทันมันบ่
อีหลีไม่พี่เฮาต้องย่างมาเดินเลื่อนเก๋ๆเด้
เลิศ แล้วมันเลิศก็บ่เลิศปานนี้
นี่ อีหลี ระวังเด้อ เฮาต้องย่างฟังดิฟังเว้นไว้เพิ่นย่างข้างๆ โอ้ย ความรู้สึกค่ะ
อันสั่นพี่น้อง ก็ตื่นเต้นอยู่อีหลี
อีหลี
บ่ปานใดดอก อันตื่นเต้นเอกซเรย์นำ
แต่ว่าต้องมาลุ้นอัน ยามขึ้นเครื่อง แบบว่าเป็นฟีลแบบว่าเครื่องขึ้นเครื่องลงไหมอ้าย
แม่น
มันสิเป็นแบบมันว่าเป็นตาย้านดอกแต่ว่าคันคนบ่เคยเห็นนั่นนะ
เรื่องของเรื่องอันย้านน่ะญ้อนหยังติเบิ่งอันสารคดีกับเบิ่งหนังหลาย
<laughs> อีหลี
<laughs> เออ
แต่เขาบอกว่าการเดินทางทางเครื่องบินเนี่ย มันเป็นการเดินทางที่แบบปลอดภัยที่สุดแล้วใน
อืม
มันก็แล้วแต่ว่า แอนมักเด้แอนว่ามันเร็วดีมันซื้อเวลาได้
อืม
บางเที่ยเราฟ้าวเราหยังแต่ว่า
ก็แม่น เอามื้อนั้นลงกรุงเทพมาแอน
อืม
อ้ายนั่งรถ ขึ้นรถทุ่มหนึ่งจากบขส.วาปีเนาะ
อืม
รู้ว่ามาฮอดอั่น เขาหมอชิต
อืม
จักโมงลองเดาเล่นๆ ประมาณ ซุเทื่อมาฮอดน่ะประมาณตี 2ตี 3เนาะ
อืม
แต่เที่ยวล่าสุดที่มาน่ะ ฮอดตี 5:20พี่น้อง
กี่ชั่วโมง9กี่ชั่วโมงนะพี่บอก
อ่าทุ่ม 2ทุ่ม 3ทุ่ม 4ทุ่ม 5ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี
อืม
2ตี 3ตี 4ตี 5 10ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
10ชั่วโมงถึงหมอชิต
<laughs> เออ
ป๊า
10 ชั่วโมงฮอดหมอชิต
ด ที่ว่าดากด้านเอามื้อที่ว่าเช็กอินน่ะให้พี่น้องเบิ่ง
คิดเบิ่งว่าอัน ถ้าแต่ว่ามันก็ต้องเผื่อเวลาเหมือนเดิม
อืม
คันมาจั่งซี้ก็เห็นบ่สมมุติว่าเราสิขึ้น6 โมงแม่นบ่
อืม
เราต้องเผื่อเวลาการเดินทางไหนจะมาเช็คอินไปเคาน์เตอร์
ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งพู้นแหล้วเนาะแม่นบ่
เกือบ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อ
บางเที่ยคันไปต่างประเทศน่ะต้องมาเผื่อเป็นแบบ3
ถ้าคนหลาย
ชั่วโมงซี้ก็มี
อืม
เราก็เผื่อเลยเอออย่างน้อยเราฮอดสนามบินแล้วเรามาหาข้าวกินหาหยังเฮ็ดหยังอยู่นี่ก็ได้จั่งซี้แหม
อืมอืม
อีหลี แต่ว่าคือมันเฮ็ดให้เราบ่เมื่อยบ่เป็นฟีลว่าเรายังรถแหมอ้าย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินแอร์เชียเที่ยวบินที่ FD 3342 FD 3342 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังนครพนมขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข 55 ประตูทางออกหมายเลข 55 โดยด่วนขอบคุณครับ
มันแป๊บเดียว ก็สิไกลได้จักหน่อยค่ะพี่ก็คิดเบิ่งว่าข้อยแล่นห่าเที่ยก็บ่ทัน ห่าเที่ยเขาโทรมาหาข้อยพี่รอได้ไหมแป๊บนึงรอได้ ไหม
Attention please, attention, this is final call for Air Asia Flight
นาที เดียวอ่ะเขาก็ยังไม่ให้ขึ้นเลย
เออ
FD33
ใช่ แล้วก็ได้ซื้อใหม่จริงตอนนั้นจะ
อืม
42 bound for นครพนม
เป็นแบบ เป็นตลอด
Would all remaining passengers please board at gate number 55, gate number 55 immediately, thank you.
พี่น้องเอ้ยได้รู้อิหยังหลายๆอย่างแล้วล่ะบัดนี้ อะไรที่ไม่เคย
บัดนี้สิเก่งเด้อจ้าบัดนี้สิมาเองอะอ้ายอยู่ไสได้อ้ายนั่งเครื่องไปบิน
จ้า <laughs>
ไม่ใช่คือบางทีอ่ะถ้ามันมีแบบอะไรด่วนๆงี้ไงพี่คือจังคันเฮามางานจั่งซี้บ่
อืม
ด่วนเฮาก็แบบ อันนี้ เฮายังมีเวลากินข้าวได้อยู่เดะนี่จักหน่อย แต่ว่าแนวกินก็บ่ต้องพูดถึง
อือฮึ
นะคะแพงอยู่แล้ว ย่างได้ก็ได้จ้ะย่าง
จ้า
ว่า นี่เป็น
เอาไลฟ์สดจัก2
เดี๋ยวเด้อ
นาที5 นาที10 นาทีก่อน
เออเพราะว่ากลับไปนี่พี่น้องเราก็สิไป ไลฟ์สด
อ่าแม่ล่ะ
ของแมวล่า
ครับ
ซอยพี่น้อง อยู่เมืองเลยมื้ออื่นอ้ายไปบ่
ก็สิได้ไปตั่ว
เออ
แอนไปบ่ซั้น
ไปแล้วเนาะ
เราไปรถไผบัดนี้
ไปรถอ้ายไอ้โจแล้วเนาะผู้ใดสิ
ไปอยู่ครับ
อัน ตอนนี้อยู่เกตแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไลฟ์สดไลฟ์หยังเด้
ห้ามเอาของ
ก็พาเพิ่นซื้อน้ำขึ้น เพิ่นก็ตื่นเต้นอยู่ นะคะว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดอยู่เทิงเครื่องจั่งซี้แหมแต่ว่าเดี๋ยวแอนจะถ่ายให้เบิ่งนะคะว่าแบบ ปฏิกิริยาอยู่บนเครื่องจะเป็นยังไง จะอยากว่า
ส่งผม
อุปสรรคหลายอีหลีมื้อนี้ บ่สิบอกว่าการขึ้นเครื่องเทื่อแรก ไล่มาตั้งแต่จองตั๋วผิด
อือฮึ
แอนเป็นคนจอง ที่แรกเราเว้ากันว่าเราสิกลับ4 โมงแลงแม่นบ่
อือฮึ
เออบัดนี้บัดพอจองได้อีหลีอ้าวก็เป็นทุ่มหนึ่งว่ะทุ่ม45เลข6กับเลข9กลับกัน บาดนี้บ่พอแล้ว จองตั๋วอันที่ว่าทุ่ม 45นั่น จองเป็นขอนแก่นกรุงเทพ จ่ายไปฟรีๆแอน อรดีจ่ายเงินฟรี แต่ด้วยความสับเผาของเจ้าของ คือเป็นคนอย่างนี้จริงๆ บาดนี้พอจองใหม่ จองใหม่ก็ฟ้าวพากันนัดกัน บัดทีนี้มาฮอดสนามบินแล้วเนาะ ถึงเวลาปกติคือเราจะบิน 6 โมงเย็นนะคะ แต่นี้เครื่องก็ดีเลย์นะคะ เครื่องก็ดีเลย์เออ
เป็นตาแห้ง
ก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบทำให้ตื่นเต้นไงวันนี้
เออ
<laughs> เอามาผจญภัยตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
เป็นหัวฟูพี่น้องเอ้ย
นี่เลยกินข้าวจนอิ่มจ้ะ
มีของตรงนี้
ถ้าสิไปฮอดแมวล่าจักโมงเราก็ได้
เฮาสิล่าเฮาสิล่าแมวนะแมวสิล่าเฮาบ่ไปฮอดก็ได้
ไปฮอดก็สิ 3 ทุ่มก็ไคอยู่ดอก
ไปสวัสดีคุณ
เออ
ขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณ
กำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้วนะจ๊ะ เอาละใจเต้นตุบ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 
นี่ดีเลย
เถอะ
คือจับเบิ่ง
ทางนี้บ่
จ้า
เดี๋ยวก็ชิน
มันเป็นบ่แห้งเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ชิน
คนละคนเนาะ
คนหลายหลาย เพราะว่าอันเครื่องดีเลย์ปกติบ่ค่อยเจอเดะแต่แอน บินของอันนี้ก็บ่ค่อยเจอ เดี๋ยวเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะแล้วถ้าเบิ่งอัน ตอนนั้น อ้ายเลาฮอดหม้องนั่ง <laughs> ต้องสอนเดะ
เท่านั้นค่ะ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะคะ กรุณานั่งประจำที่เก็บสิ่งของและสัมภาระไว้ในที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือ
ฮอดขอนแก่นแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ข้อยซีดเบิดแล้ว <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี ทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube นะครับแอน อรดี ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ วันนี้เราก็จะมา รับนางเอกกันที่สนามบินนะครับ สนามบินขอนแก่น แต่ว่า วันนี้นะครับเรามีเรื่องมาพูด ให้ฟังนะครับ ว่าเนื่องจากว่า นางเอกแอน อรดีนะครับ กับพระเอกวัฒน์ ศิวดลเมื่อวานนี้นะครับ จองเครื่องผิดไฟลท์ <laughs> จองเครื่องผิดไฟล์นะครับผิดเวลานะครับจึงทำให้การเดินทางมาถึงค่ำนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าจะทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่ นางเอกแอน อรดีกับพระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับลงเครื่องแล้ว ในความรู้สึกที่จองเครื่องผิดไฟล์นี่นะครับ จะรู้สึกยังไงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับก็กำลังรอ ลงเครื่องนะครับอีกไม่น่าจะเกิน10นาทีนะครับก็จะมาถึงนะครับ ที่นี่นะครับสนามบินขอนแก่นก็มีมาตรการการควบคุมความปลอดภัยนะครับของคนที่มาใช้บริการในสนามบินอย่างดีนะครับมี การตรวจวัดอุณหภูมินะครับมีการ ตรวจไข้ในการใส่แมสทุกคนนะครับแล้วก็มีเว้นระยะห่างในการนั่งด้วยนะครับเรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับแล้วก็น่าจะรออีกสักประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับ ก็จะออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับว่าความรู้สึก ของ นางเอกจองเครื่องผิดจะเป็นยังไงนะเราไปติดตามชมกันเลยครับ นี่นะครับตอนนี้มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาทุ่ม ประมาณทุ่ม 45นะครับเครื่องดีเลย์ ดูนะครับว่าความรู้สึกคนจองเครื่องผิด เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมากับ พระเอกวัฒน์นะครับตอนนี้ลงเครื่องที่ ขอนแก่นแล้วนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
โอ้ย
สั่นว่าท่านเศร้าเยอะ
<laughs>
นางยุ่งสิล่ะ เอา
เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของพี่วัดเลย
ก็หายอัน
ครั้งแรกครับ
ใช่ไหมครับครั้งแรก
ก็หายใจแห้งแต่จ้าฉันว่าก็หายใจแห้งแต่
ด้านนี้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 
ยุ่งสิเลย
เออ
ตื่นเต้น
เออเก่งไหมอ่ะแล้วเก่งไหม
เป็นยังไงจองเครื่องผิดได้ยินข่าว
อ่าฉันศูนย์ตัว จองเครื่องผิด ดูเวลาผิดเสียเงินฟรี เดี๋ยวเราต้องมาเช็คเอาท์ออกก่อนนะคะเมื่อกี้เช็คอิน ออกทางนี้เหรอโอเคไปเช็คตรงนู้นก็ได้
นี่แหละออกทางนี้ครับ
เป็นคิดว่าสิขึ้นอีกวะ
ถ้ามีหมู <laughs> แต่ขันไปผู้เดียวเนี่ย
<laughs> แต่ว่า เหรอไม่
บ่คือ
เราไปนั่งตรงไอ้นี่ด้วยแหละ ปีกเครื่องบินอ่ะ
เหรอ
เออเพราะว่า
มันสั่นเหรอ เออออกด้าน
มัน
รับรู้ทุก
นี้ออกด้านนี้
อริยบท
เออ มันก็เลยเป็น <laughs> ไปวะ โอเคค่ะตอนขอนแก่น คอลลาเจน
โอเค
ฮอดขอนแก่นแล้ว เออ สิมาดีเลอีหยังล่ะครึ่งชั่วโมง บ่ไหว สิไปฮอดบ้านแพงตอนใดจ้า
อัน
ขออนุญาตกลับไปอาบน้ำก่อนจัก28เด้อพี่น้อง
ก็สิประมาณว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> บ่หลายโจถ่าอยู่
บอ
เพราะว่าเราเริ่มไลฟ์2 ทุ่มมื้อนี้น่าจะฮอด5 ทุ่มอยู่ นะคะ นั่งหลังก็ได้นะคะ มีด่านบ่เหรอมา
ไม่มีมีที่หนึ่ง
ติเสียเงินบ่
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
เลิศ
อืม
อ๋ออีหยังจ้าชุด
เออลองได้อยู่
โอ้
หายใจรวงเหรอพี่น้องเอ้ย
อันตอนลงเป็นตาย้านบ่ มันแล้วแต่ลำเด้อ้ายแต่ละลำก็บ่คือกันเด้
เนี่ย
แม่นบางลำก็ลงนิ่มบางลำก็สิเป็น
แต่ก็
เคยเจอแห้งกว่านี้อีก
เหรอ
แห้งกว่านี้จน
อืม
ยุ่งสิแล้วเนาะจนจับไว้พุ่นแล้วเนาะ
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เทื่อแรก
โซคาสเลตบ่
แบบ เอามา
เออ
อย่างน้อยๆก็มีหมู่
เอาวะ เอาวะนี่นะ
เอาว่า
ไม่
แต่ตอนขึ้นน่ะเสียวกว่าตอนลงพี่น้องเอ้ยแม่น
บ่ เสียว นางอัน เฮาอันบ่อยเลี้ยวว่างหน้าต่างกันแหมบ่อยาก
เฮงเลี้ยวเบิ่งแฮง
อัน บ่เลี้ยวบ่เลี้ยวได้ไหม
เฮงเลี้ยวเบิ่งแฮงอันโอ้ย
เฮา
โอ้ย
มันเป็นตาย้านติ
เอออันย่ำเครื่องบินอัน เขาเอิ้นหยังกันเข่งๆไหม
เอาบ่เป็นเฮาออกอันเทิงๆติ
อืมหลบทางไหนทีนี้
ออกเทิง
ข้างบน
Yes ขึ้นไปเลยทั้งเทิงปุ่นจนสุด สันซี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะพี่น้อง
ไม่หายใจอิ่ม
แอนอรดีพาไอวัฒน์ศิวดลขึ้นเครื่องเทื่อแรกด้วยความตะกุกตะกักไปแต่อยากหัวคือหยังนี่จองตั๋วผิดเสียเงินอีกพี่น้องม่วนดี
เครื่องดีเลยอีก
นะคะ ม่วนดีมาแต่ว่าฮอด delay อีกปกติของแอร์เอเชียมันจะไม่ delay นะมันจะน้อยมาก
ใช่ มันทำไมดีเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฝนตกเหรอ
ไม่
ไม่รู้
ครึ่งชั่วโมงมาเนาะ
สนามบินเขาบอกถึง2 ทุ่มเลยนะ
เดี๋ยว
ใช่
แล้วเราเจ้าคิดเบิ่งว่าเนี่ยรอบเนี่ยล่ะที่เขาจองไว้
อืม
ทุ่ม45น่ะแหม เออที่เนี่ยเครื่อง
ถึงพร้อมกันนะ
อ๋อ
เนี่ยสิไปต่อ เครื่องเนี่ยสิไปเขาก็สิเอิ้นคุณนั่นคุณใจวัฒน์กับคุณณิชนันท์ค่ะเขาสิเอิ้นในเบิ่งรถจองผิด
อืม
ให้เขาเอื้อนไปจ้าจองผิดพี่น้องเอ้ย ลงหน้าลงหลังนี่แหละเป็นจั่งซี้ล่ะ แอนนะเคยมีประสบการณ์คือไปเกาหลีนะแล้วแบบว่าจองสามคนเลยนะพี่
อืม
สามคน ไปเกาหลีคนละ4,000เกือบ5,000น่ะ
อืม
จองผิดมื้ออะ ได้จองไม่อีกอันนั้นคือเสียเงินไปอีก
อืมเจ๊ถิ่มไปเลย
แม่นจ้ะเสียเงินบ่แม่นน้อยๆแล้วก็เป็นทุกครั้งนะคะแต่ว่า คันเอาจริงๆอะ คันบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างคันบ่ได้ฟังผู้นั้นผู้นี้เว้าก็สิแบบว่ามีสติอยู่ก็สิบ่พลาดดอก
อือฮึ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ด้วยความที่เฮาก็โซกันนำเนาะก็แบบว่าโน่นนี่นั่นเนาะ บัดนี้เฮาก็เลยผิดแหม
อ่า โทษเจ้าของบัดนี้
โทษเจ้าของอีหลีก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกนะคะ
อืม
ครั้งแรกของพี่วัดด้วย
เออแม่น
ครับ
ปกติอ้ายเจ้าก็บ่ได้นั่งแท็กซี่ไปไสบ่แม่นติอยู่อั่นกรุงเทพ
เออ
บ่
นั่น ก็อันนี้วันนี้ก็นั่งแท็กให้นั่งแท็กซี่มาเองนะจ๊ะอยู่ที่สนามบินนะจ๊ะ
อันก่อนอันออกแท็กซี่มากะถามหนึ่งก่อนเด้ถามน้องก่อนเด้ว่าขึ้นฟังคอนโดเฮาหรือฟังตรงข้าม
เออ
ย่านเขาไปรถ
จักบาท เงินหน่อยอยู่เด้
จักบาทก่อน
ไม่อยู่ไม่อยู่
นี่มั้ย
นี่ค่ะ ถือว่าทุลักทุเลพี่น้องกะ เป็นกำลังใจให้ไอ้วัดค่ะเดี๋ยวเราก็ต้อง ฝึกฝนไว้ห้าพี่น้องได้ห้าได้ไปเมืองนอกเนาะห้าสถานการณ์ปกติ ห้าได้ไปเมืองนอกเฮ็ดจั่งใด
ก็
เจ้าก็ต้องไปเด้
ไปคันมีหมู่
ไปหาแม่ไปหาพี่สาวไปหาทุกคนที่อยู่ทางพุ่นที่กำลังเบิ่งอยู่นะคะถ้าเพื่อแบบ
อยากไปอยู่ครับสิกันใจไปหาอยู่พี่น้อง
แม่นบ่เออแล้วพอ
นั่งเครื่องเป็น10 ชั่วโมงเลยนะ
ใช่เป็น 10 ชั่วโมงอ่ะ
แต่อันนี้อัน สี่
ชั่วโมงเดียว
45 นาทีกับอืม
ใช่เชื่อบ่แอนนั่งเทื่อแรกตอนแอนเล่นหนังเรื่องแรกแล้วมันมีงานเปิด เป็นงานเปิดตัวหนัง
อ่า
เขาบอกว่าแอนต้องนั่งเครื่องมานะพี่จองตั๋วเครื่องบินให้เอาแล้ว
แม่มเลยล่ะเตี้ย
แม่นจ้ะคือกันแต่หนูแบบ ยุ่งสิก็กระจับบอยุ่งสิคือกันแต่ก็เก่ง
อ่า ตอนนั้นมากับไผ
มากับน้อง
เออข้าโยม
น้องก็ฮู้อยู่แล้วเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพาไปจังซี่นะ
เออเออเออ
ก็เออก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนแบบว่า เฮาก็มีโอกาสได้นั่งแต่ว่าไกลสุดของแอนก็คือแอนก็ไปแค่เกาหลีนั่นแหละ5 ชั่วโมง
อืม
แต่มันเป็นลำใหญ่ ลำใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นมันจะบ่รู้สึกหยังแหมอ้าย
อ๋อ
มันจะคือจั่งเฮานั่ง อยู่ในเรือนซื่อๆนี่ล่ะมันจะบ่ได้รู้สึกว่าเครื่องบิน
อ่า
กำลังแบบคือจั่งเฮานั่งมื้อนี้จั่งซี้นะ
อันนี้อัน ช่วงมันอยู่โตเนาะจังค่อยสิพอดีแหมจังค่อย
เออ เออ
ปกติแหมช่วงที่มันอันดิ่งขึ้นดิ่งขึ้นอะโอ้ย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 
เออ กราฟมันสิมีค่ะถ้าเกิดผ่านตกหลุมอากาศนะอ้าย
อืม
เมื่อกี้ก็เจอเด้
อืม
เมื่อกี้ก็เจอตกหลุมอากาศค่ะ
มันลดตก
อัน
เออมัน
ลงเลยนะ
วืดหนึ่งอยู่
สิเป็นแบบ ข่อยยังอยากตื่น
เสียวทองหน่อยตาน้อยบัดหนึ่ง
ตื่นซะเนาะตื่นซะเนาะข่อยยังว่า
เออ
พยายามนิ่งได้ปากบ่ออกบ่ปากบ่เตียงเลย
เออ เอานี่ล่ะพ่อได้เว้า ให้ฟังให้ผู้อื่นฟังได้เด้ว่ามันเป็นจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้เห็นบ่ล่ะเออเพราะว่า
อืม อือฮึ
จริงๆแล้ว ถ่ายคลิปไว้หลายอยู่ในนี่แต่เราเอามาใส่กันเองเนาะเออ ก็เป็นกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจให้พี่วัฒน์นะคะเพราะว่า
ครับ
คงสิว่ามีแต่งานนี่เราแอนสิแกล้งเราอีกแอนสิพาเรามาอีกนะคะบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ต้องห่วงเด้อแอนสิพาเราไปอีกเพราะว่าเราก็ต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆเราจะต้องเป็นนะคะ
ครับ
ใช่ไหม
จะพยายาม
เออ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะประสบการณ์
<laughs>
สดๆของเฮาในมื้อนี้เป็นกำลังใจนะคะฝากช่องของ
ครับ
พี่วัด
ศิวดลลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official อันอัปเดตได้ด้วยจ้า
จ้าจ้า
มีอย่างก็อัปเดตลงได้ด้วยจ้าบ่
อัพเยอะจ้ามื้อนี้3คลิปแล้วจ้า
<laughs> มื้อนี้3คลิปแล้วบ่
3คลิปแล้ว
ปาด
ลงเลยอัน
ไลฟ์สด stream
ไลฟ์สดเลย stream ลงเลยจังน้อยนี่ก็สิอีก
อ๋อ stream เลยแล้วก็ แมน
นี่
แล้วก็ฝากแอน อรดี ลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อไปแล้วจ้า แล้ว